ใส่ หัวหอมมะเขือเทศผักกาดเบื่อจังเลยอ่ะ กินแต่สลัดแบบเดิมๆมาทั้งชีวิตไม่มีสลัดแบบอื่นบ้างเลยเหรอเนี่ยเอ้า <laughs> กำลังบ่นกับตัวเองคุณผู้ชมสวัสดีนะครับทุกคนครับตอนนี้คือรายการอาหารโดนใจสไตล์คนเมือง FNFoodbyme ว้าวเมนู คือไม่ใช่อะไรหรอกคุณผู้ชมสลัดน่ะมันก็เป็นเมนูลดความอ้วนที่หลายคนก็นึกถึงอยู่แต่ทีนี้ถ้ากินสลัดแบบหน้าตาแบบเนี้ยมันก็ดีแต่มันเป็นแบบเดิมๆบางทีมันก็มีเบื่อบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าคิดไม่ออกแล้วสงสัยต้องอาศัยเชฟนกไม่รู้ว่าเชฟนกจะช่วยเจ๊แหม่มได้หรือเปล่าช่วยหน่อยนะเชฟนก
แหมสำหรับคนที่เบื่อเมนูสลัดแบบเดิมๆอย่างเจ๊แหม่มแล้วเราก็นกมีเมนูสลัดที่มานำเสนอค่ะเมนูนั้นคือสลัดภารตะค่ะแหมแค่ชื่อก็ว้าวแล้วใช่ไหมคะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะสลัดแขกเนี่ยเขาจะใช้กะทิในการผัดน้ำพริกแต่ว่าสลัดภารตะของเราในวันนี้เนี่ยนกจะใช้เครื่องปรุงพิเศษนั่นก็คือ ทีพอท เอ็กซ์ตร้า มาเริ่มกันเลยนะคะก็จะใส่ ทีพอท เอ็กซ์ตร้า ลงไปในกระทะใส่สามส่วนสี่ถ้วยตวง จากนั้นเนี่ยเราจะใส่น้ำพริกแกงลงไปได้เลยเราจะใช้ไฟกลางๆค่ะไม่ต้องแรงมากเราจะใช้ ทีพอท เอ็กซ์ตร้า นะคะแทนกะทิเนื่องจากว่า ทีพอท เอ็กซ์ตร้า เนี่ยเป็นครีมเทียมพร่องไขมันเพราะฉะนั้นเขาจะมีความเข้มข้นสูงนะคะแล้วก็ให้ความหอมมันเวลาที่เราใช้ในการทำอาหารตอนนี้น้องจะเริ่มปรุงรสแล้วนะคะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลโตนด สลัดแขกเนี่ยค่ะเขาก็จะมีความหวานเค็มแล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ อ่าพอพูดถึงเปรี้ยวนี่ค่ะน้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะใส่ลงไป เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะใส่ผงขมิ้นลงไปใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะจากนั้นนกจะใส่ถั่วลิสงค่ะทีนี้เนี่ยพอใส่ถั่วแล้วตัวน้ำสลัดภารตะของเราเนี่ยเขาจะมีความข้นมากขึ้นดังนั้นเราจะใส่ ทีพอท เอ็กซ์ตร้า ส่วนที่เหลือนั่นคืออีกสามส่วนสี่ถ้วยตวงลงไป ตอนนี้เราได้น้ำสลัดภารตะที่ มีความหอมแล้วก็มีสีสันน่ารับประทาน พักเอาไว้ให้เขาเย็นตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักสลัดกัน เราก็จะใช้พริกหวานนะคะพริกหวานสามสี เราก็จะนำมาหั่น ทีนี้ก็เป็นผักสลัดอื่นๆตามชอบมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ ทีนี้เราจะมาเริ่มจัดจานกันแล้วล่ะค่ะ เต้าหู้นี้เราจะใช้เป็นเต้าหู้เหลืองนะคะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นแล้วก็นำไปทอด ตอนนี้ก็จัดหน้าตาจานสลัดเรียบร้อยแล้วเหลือลงน้ำสลัด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสลัดภารตะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่สำหรับสีที่นะคะน่าทานไหมคะเจ๊แมม
ว้าวว้าวว้าวมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ เมนูสลัดหน้าตาเดิมๆแต่ว่ารสชาติใหม่ทำก็ง่ายไม่ยุ่งยากนะคุณผู้ชมก็สามารถเอาขั้นตอนนี้ไปทำได้ที่บ้านเช่นเดียวกันหน้าตาก็ดีเนาะแต่รสชาติจะเป็นยังไงบ้างเจ๊แหม่มต้องชิมแล้วล่ะ มันจะมีความหอมความมันของถั่วบวกกับความกลมกล่อมของเนื้อสัตว์แน่แล้วก็ผักสลัดแบบกรอบๆพูดได้เลยว่าเมนูสลัดภารตะเนี่ยเป็นเมนูที่ว้าวโดนใจเจ๊แหม่มมากๆวันนี้อืม ยังมีเมนูว้าวอีกมากมายนะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนอย่าลืมไป subscribe ในรายการของเราด้วยนะครับแล้วคราวหน้ามาดูซิว่าเจ๊แหม่มจะหาเมนูเด็ดเมนูว้าวเมนูไหนมาฝากคุณผู้ชมกับรายการอาหารโดนใจสไตล์คนเมืองใน FNFoodbyme ว้าวเมนูวันนี้ขอไปว้าวกับเมนูสลัดภารตะก่อนนะจ๊ะ